สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะเช้านี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง มื้อนี้จะลงทั้งหมดสามคลิปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้จะลงทั้งหมดสามเซียนสามอาจารย์เนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงตัวเลขบ่ทันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงตัวเลขไม่ทันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ มีเลขวิเคราะห์เนาะค่ะเลขวิเคราะห์ความน่าจะเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า วิเคราะห์งวดที่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะวิเคราะห์ว่าจะมีศูนย์ศูนย์มานะคะเข้าที่ศูนย์หก วิเคราะห์เองนะคะวิเคราะห์เองนะคะเข้าเข้าที่ศูนย์หกนะคะเนี่ยค่ะเข้าที่ศูนย์หก เข้าที่ศูนย์หกนะคะ ตัวนี้ก็ความน่าจะเป็นไปได้ก็มีโอกาสมาเหมือนกันนะคะมีโอกาสมา แต่ถ้า ทุกอย่างเนาะค่ะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอเนาะ จะเป็นเลขวิเคราะห์แล้วก็เป็นเลขอาจารย์โคราชเนาะค่ะเนาะเลขวิเคราะห์และเป็นเลขอาจารย์โคราช เลขวิเคราะห์แล้วก็เลขอาจารย์โคราชนะคะวันนี้ คลิปนี้คลิปนี้จะมีสองเซียนนะคะจะเป็นเลขวิเคราะห์แล้วก็ของอาจารย์โคราชนะคะ ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากติดตามช่องถุงเงินพารวยฝากกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มีใครตามฮานอยบ้างนะคะฮานอยเข้านะคะฮานอยเข้าเนาะ เข้ามาเข้ามาสองวันหลุดหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เข้านะคะแล้วก็เข้าอีกเข้าแล้วก็หลุดนะคะติดติดกันมานะคะจากที่เข้ามาสิบวันติดเนาะแล้วก็เข้าสองหลุดหนึ่งแล้วก็มาเข้าเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งนะคะแล้ววันนี้แล้วเมื่อวานนี้เข้าแต่คนดูน้อยนะคะคนดูน้อยคนดูฮานอยเก้าคนอ่ะไม่ไม่ถึงเก้ามั้งน่าจะสี่คนนะคะอาจจะเป็นคอฮานอยที่อาจจะไม่ชอบเนาะอาจจะไม่ชอบฮานอยเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากสำหรับตัวเลขที่ลงไปจะสำหรับคอฮานอยนะคะคนที่ไม่ชอบฮานอยก็จะไม่ค่อยเล่นนะคะ เพราะทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่แนวทางแล้วฮานอยมีทุกวันนะคะฮานอยมีทุกวันคนก็จะไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นนะคะเพราะมันมีทุกวันอยู่แล้วแล้วก็มีตั้งสามนอยบางทีคนเลือกไม่ถูกนะคะบางคนก็เล่นถึงแค่นอยพิเศษกับนอยปกติแต่ด้านไปออกนอย วี ไอ พี แบบนี้ค่ะเข้าตัวเน้นเลยนะคะเข้าตัวเน้นเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขวิเคราะห์กันนะคะเลขวิเคราะห์กันนะคะเลขวิเคราะห์สิบหกกันยาหกเจ็ด วิ่งหนึ่ง น่าจะวิ่งหนึ่งนะคะน่าจะวิ่งหนึ่งนะตามที่ตามที่วิเคราะห์ได้น่าจะเป็นหนึ่งนะคะน่าจะเป็นหนึ่งเนาะ แต่ใช้วิทยาในการรับชมและรับฟังนะคะใช้วิทยาในการรับชมและรับฟังเพราะว่าเราก็มีแค่หน้าที่นำเสนอไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะคะไม่รู้จะหลุดไหมนะคะ ไม่รู้จะหลุดไหมก็ก็ต้องลองดูนะคะก็ต้องดูนะคะว่าจะหลุดหรือเปล่า คิดว่านะคะคิดว่านะคะเลขวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะเลขวิเคราะห์ ก็เขียนเขียนถือเขียนผิดเนาะค่ะเนาะจบป หกอาจารย์แอลกะ บ่ค่อยเก่งหนังสือเนาะค่ะเนาะแต่เก่งตัวเลขนะคะแต่ไม่ใช่เก่งตัวเลขบอกหวยถูกเนาะ คาดว่าน่าจะมานะคะแต่ว่า ถ้าใครบอกว่าเลขดับก็ ดับไม่มีในกองฉลากเนาะค่ะเนาะดับไม่มีในกองฉลากนะคะแต่ว่ามันลดต้นทุนเราได้เนาะ แต่ถ้าเลขเลขดับใครแม่นก็ ก็เอามาดูนะคะเลขดับใครแม่นก็ลองดูนะคะ บนล่างกลับด้วยนะคะแต่จริงๆมาบนนะ แต่จริงๆตัวเลขนะคะตัวเลขที่วิเคราะห์ให้จะมาบน เลขวิเคราะห์นะคะความน่าจะเป็นไปได้ เลขวิเคราะห์วิ่งหนึ่ง มาค่ะวิ่งหนึ่งนะคะวิ่งหนึ่ง แปดหนึ่ง สามหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะคะถ้าใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้ ส่วนมากจะมาบนนะคะส่วนมากจะมาบนนะคะแต่ก็เขียนไว้ดีกว่าไปกับบนล่างนะคะ ส่วนมากนะคะส่วนมากจะมาบนนะคะ เพิ่งเพิ่งวิเคราะห์ไปงวดงวดที่ผ่านมานะคะเพิ่งจะวิเคราะห์ไปงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะวิเคราะห์ วิเคราะห์งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่หนึ่งกันยาก็วิเคราะห์ได้ศูนย์หกนะคะ ศูนย์หก แต่แต่ตัวที่วงไว้คือเราชอบนะคะพอดีชอบนะคะคือศูนย์เก้างวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ แล้วงวด งวดวันสิบหกกันยานะคะสิบหกกันยา ต่อไปเป็นเลขอาจารย์โคราชนะคะอาจารย์โคราชนะคะ ของอาจารย์โคราชงวดที่ผ่านมาไม่เข้าของอาจารย์โคราชงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะของอาจารย์โคราชนะคะสิบหกกันยาหกเจ็ดบนล่างกลับด้วย มีนะคะมีทั้งหมดหกคู่แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์แปดสาม เจ็ดหกเจ็ดสาม เจ็ดเก้า เดี๋ยวเขียนให้เนาะค่ะเนาะ เจ็ดเก้ามาจากไหนเนาะค่ะเจ็ดเก้าก็คือมาจากเจ็ดหกเด้อค่ะเด้ออาจารย์โคราชนะคะ อาจารย์โคราชอาจารย์โคราชงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะใครที่รอตามเลขป้าไม้เด้อค่ะเด้อที่ว่าเลข วี ไอ พี ที่เขาส่งให้เนาะค่ะที่ให้ศูนย์หกหกศูนย์ตัวเดียวนะคะแล้วก็ให้บนแปดสองแค่นั้นนะคะแต่ ป้าไม้ยังไม่ได้นะคะป้าไม้ยังไม่ได้นะคะ ป้าไม้ยังไม่ได้เด้อค่ะเด้อ รอก่อนเนาะค่ะเนาะโทรให้แล้วเนาะค่ะแต่ป้าไม้บอกว่าตัวเลขยังไม่มานะคะเลข วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะเลขป้าไม้นะคะ ตัวเลขยังไม่มาเนาะค่ะ บนล่างนะคะบนล่างกลับด้วยนะคะ ใครชอบใครชอบบนก็จัดบนไปนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะทาง ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ ของอาจารย์นะคะของอาจารย์โคราช ของอาจารย์โคราชนะคะใครชอบก็จัดได้นะคะของอาจารย์โคราช ของอาจารย์โคราชนะคะ อาจารย์โคราชงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะเนาะอาจารย์โคราชงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ อาจารย์โคราชงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะแคปหน้าจอเลยค่ะ ใครใครที่รอป้าไม้นะคะใครที่รอป้าไม้ ใครที่รอป้าไม้เดี๋ยวตามให้นะคะเพราะว่าทักไปแล้วป้าไม้บอกว่ายังไม่ได้นะคะยังไม่ได้เนาะ ป้าไม้บอกว่ายังไม่ได้นะคะ รอก่อนนะคะป้าไม้รอก่อน เลขเลขพี่พรมาแล้วนะคะเลขพี่พรพี่พรเลขมาแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาลงให้เนาะค่ะเนาะพี่พรมาแล้วนะคะเลขพี่พร เลขป้าไม้เนี่ยค่ะเลขป้าไม้จริงๆป้าไม้เขาให้เลขแค่ตัวนี้นะคะให้แค่แปดสองนะแล้วก็ให้หกศูนย์ แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะถุงเงินพารวยตัดให้เองนะคะแล้วตัวเนี้ยค่ะถุงเงินพารวยตัดให้เองนะคะตัดให้เองจริงๆป้าไม้ให้แบบนี้เลยค่ะหกตัวแล้วก็ให้ให้ตัวเนี้ยค่ะแล้วมันก็เข้านะคะแล้วก็เข้า แล้วก็ แล้วก็เป็นเป็นเลขเลขพี่พรนะคะ เลขพี่พร เลขพี่พรก็มาแล้วนะคะ เลขพี่พร เลขพี่พรก็มาแล้วนะคะ เข้าที่ศูนย์หกนะคะ เลขพี่พรก็มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้นะคะ พอดีหลังจากจบคลิปนี้ถุงเงินพารวยก็จะต้องขึ้นขึ้นไลฟ์นะคะ ขึ้นไลฟ์ในบ้านสีดำนะคะ ขึ้นไลฟ์ในบ้านสีดำ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวังโชคดีโชคดีนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ขอให้ปังปังปังและโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ